ครับ วันนี้จะมา แนะนำไม่แนะนำดีกว่าจะมาบอก เทคนิคนะครับ การดัดขาล้อนะครับ เพราะว่าเครื่องบินที่ผมทำขายทั้งตัวเทรนเนอร์และก็ตัว spotter นะครับ เป็นขาล้อที่ผมดัดเองทั้งหมดนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังนะครับ เป็นขาล้อที่ผมดัด ทั้งหมด ถามว่าทำไมไม่ซื้อสำเร็จนะครับ แต่ก่อนเคยซื้อนะครับ แต่ก่อนเคยซื้อ แต่ทำไมพักหลังๆผมไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเรา สามารถ ถ้าเราดัดเองเราสามารถปรับขนาดนะครับ ปรับขนาดเลือกขนาดให้มัน match กับตัวเครื่องบินเราได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราซื้อมันเป็นขนาดกลางๆครับ มันอาจจะไม่ match ซะทีเดียวนะครับ เพราะว่า เครื่องบินเป็นเครื่องบินที่เราเขียนแบบเองนะครับ ออกแบบเองสร้างเองนะครับ มันก็เลยอาจจะมีปัญหาเรื่องขาล้อนะครับ ในการที่ว่ามันจะไม่ match กันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการที่เราเลือกขาล้อไม่ match กับตัวลำนะครับหนึ่งเลยมันอาจจะมีปัญหานะครับ คือ อาจจะไม่สวยนะครับ หรือไม่ก็ รับน้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ match กับตัวลำเครื่องบินของเรานะครับ ส่วนวันนี้พอดีว่างนะครับ ก็เลยมา <coughs> จะมาดัด ทิ้งไว้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นขาล้อหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นขาล้อหน้าของตัว spotter นะครับ ลวดขนาด 2.5 มิลนะครับ 2 มิลครึ่งนะครับ ส่วนตัว นี้นะครับก็จะเป็น ยาวนิดนึง ก็จะเป็นขาล้อหลังนะครับ ขาล้อหลังของตัว เทรนเนอร์นะครับ เป็นขาล้อหลังของตัวเทรนเนอร์นะครับ จะยาวนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการทำนะครับมันบ้านเลยนะครับ บ้านจริง ๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเศษไม้แถวบ้านเนี่ยแหละนี่นะครับ ก็จะเอามาทำเป็น ตัวดัด ส่วนตัวดัดนี้นี่คือจะเป็นตัวดัด ชุดนี้จะเป็นตัวดัดขาล้อหน้านะครับ เพื่อที่จะม้วนทำเป็นขดสปริงนะครับ ผมนี่นะครับ มันบ้านง่าย ๆ เลยนะครับ เอาจริง ๆ คือแทบจะไม่ได้ลงทุนเลยเศษเหล็กเศษ นี่ก็คือเป็นเศษประจงประแจที่ใช้ซ่อมรถนะครับ แต่ก่อนผมก็ซ่อมมอไซค์นะครับ ตอนนี้เลิกแล้วนะครับ ก็คือเอาประแจที่เคยซ่อมมอไซค์มา adapt ใช้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ นี่นะครับ จะเป็นตัวดัด ขาล้อ ไอ้ที่เห็นนี่ก็คือด้ามประแจนะครับ ด้ามประแจที่ไม่ใช้แล้วหัวมันรูดแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เอาจริง ๆ ก็คือเศษมงเศษไม้ที่ ทิ้งตามบ้านเนี่ยนะครับ เอามา adapt ใช้นะครับ ก็คือถือว่าได้ผลนะครับ ดัดออกมาก็ถือว่าใช้ได้ไม่เร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการดัด นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นดัดล้อหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะดัดล้อหน้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าปลายนี้ผมจะงอไว้นะครับ เพื่อที่จะมาเกี่ยวกับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าทำไมนะครับ เพราะว่าเวลาเรา มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเวลาเราม้วนนะมันจะมีการดึงนะครับ ตัวนี้จะช่วยไม่ให้ลวดตัวนี้มันหดเข้าไปนะครับ ว่าจะช่วยตึงให้มันอยู่ในรูปนะครับ เดี๋ยวมาดูการดัดนะครับ อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับวิดีโอนี้ เก็บของก่อนนะครับ โต๊ะเล็กนะครับค่อนข้างจะรก นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะดัดยากนิดนึง ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ตัวนี้เป็นลวดเล็ก แต่ถ้าเป็น3 มิลนี่คือ แข็งมากครับ ดัดยากมาก นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดัดเพื่อให้มันเป็นขดสปริงนะครับ เพื่อที่ว่า จะให้มันรับน้ำหนักตอนเครื่องบิน landing นะครับ สามารถไม่ดัดได้ไหมก็ได้นะครับ เพราะว่า แต่ถ้าดัดให้มันเป็นขดสปริงอ่ะ มันจะช่วย soft <coughs> soft แรงนะครับ soft แรงเครื่องบินที่ว่า มันลงมากระแทก อาจจะดัดยากนะครับ ยากนะครับ ไม่ยากนิดนึงคือยากมากนะครับ ถ้าเป็นลวด3 มิลนี่คือ เก่งกันทั้งตัวครับ แค่นี้ก็โอ้โห กว่าจะได้แต่ละขาแต่ละขดนี่คือไม่ง่ายนะครับ หลายคนอาจจะมองดูว่ามันลำบากนะครับ นี่นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นขดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงไหนบิดตรงไหนเบี้ยวเราก็ มา ดัดให้มันคืนรูปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาดัดมาแต่งให้มันเข้ารูปอีกทีนึงนะครับ ตรงไหนมันไม่เข้ารูปนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาดัดตรงนี้นะครับ เพื่อจะ ใส่ล้อนะครับ เราก็ต้องพึ่งตัวนี้นะครับ อาจจะมีหลายตัวนิดนึงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า จะต้องดัดและก็กะระยะนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใส่ล้อนะครับ แล้วก็จะมาดัดให้มันโค้ง slope เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีล้อมาใส่เดี๋ยวบังเอิญผมไม่มีล้อซะด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง มีล้อตรงไหน ผมทิ้งล้อไว้ไหนนะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์นิดนึงนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ อ๋ออยู่นี่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่า มัน หลายกล่องนะครับ เจอแล้วนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ เวลาประกอบ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือจะเป็นล้อนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเราก็คือตัดเอาตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ตัวไหนมันยาว ตัวนี้ยาวก็ตัดออกนิดนึงนะครับ ส่วนด้านบนก็ตัดให้ตามขนาดเครื่องบินที่เราต้องการนะครับ ว่า มันจะ ใช้สูงหรือใช้ต่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นล้อ นี่นะครับ Sportster นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ Sportster ขนาด 2.5 มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นเทรนเนอร์ก็จะเป็นลวดขนาด 3 มิลนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ในการดัดขาล้อหน้า ก็คือถือว่าไม่ยากนะครับ ถ้าทำใหม่ๆเนาะก็คือยากเหมือนกันนะครับ ก็คือดัดทิ้งดัดเสียไปไม่รู้ กี่เส้นต่อกี่เส้นนะครับ กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ